สวัสดีครับ อี พี สอง นี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเครื่องมือครับที่จะเตรียมไว้สำหรับพัฒนาเว็บไซต์นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มาทำความรู้จักก่อนว่าเราจะต้องมีเครื่องมือตัวไหนเบื้องต้นก่อนนะครับที่จะ นำมาใช้ในการที่จะ เขียนโปรแกรมและก็พัฒนาเว็บไซต์ของเรานะฮะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมีนะครับในตัวของ ตัวแรกเลยนะครับก็คือตัว Web Server นะฮะ ตัว Web Server เองนี่เราก็จะไว้มีไว้สำหรับเวลาเราเขียนโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว Web Server ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราทดสอบเว็บของเราได้นะครับ ในที่นี้เราจะใช้ XAMPP นะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับก็คือ ตัว VS Code นะครับ ในตัว VS Code เองนะครับก็คือเป็นโปรแกรมสำหรับ การที่จะ coding นะครับ ตัว Web Server เรานะฮะ มันจะเป็นเครื่องมือที่ช่วย ในการที่จะเขียน โปรแกรมได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะมี tool ช่วยเหลือเยอะๆอยู่พอประมาณนะครับ ซึ่งในตรงนี้เองเนี่ย เราก็อาจจะมีการติดตั้ง extension ของตัว VS Code เพิ่มเติมนะซึ่งในที่นี้เราอ่ะจะมาติดตั้งสามตัวแล้วจะดูว่าในส่วนของแต่ละตัวนะครับมันจะช่วยในการทำให้เราเขียนโปรแกรมได้สวยงามหรือว่าได้ ง่ายขึ้นยังไงครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มในการติดตั้งนะครับตัวแรกก่อนเลยนะครับก็คือตัว XAMPP นะครับตัวนี้นะฮะสัญลักษณ์ของมันจะเป็นโลโก้ของมันจะเป็นตัวลักษณะอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการติดตั้ง XAMPP ก่อนนะครับ ครับก่อนอื่นเราก็มาเปิดที่เว็บเบราว์เซอร์นะฮะของผมจะใช้ Edge นะครับในการเข้าสู่อินเทอร์เน็ตนะฮะแล้วเราก็จะมาเปิดตัวเว็บเบราว์เซอร์กันนะครับแล้วก็ ไปค้นหานะครับ XAMPP นะครับ X A M P P นะครับแล้วเราก็จะดาวน์โหลดตัวโปรแกรม XAMPP นะฮะมาแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ แล้วเราก็จะทำการดาวน์โหลด XAMPP ตอนนี้นะครับตัว XAMPP สำหรับ Windows นะฮะก็จะมีเวอร์ชันแปดถึง แปดจุดสอง นะครับเราก็เลือกอันที่ล่าสุดเลยแล้วกัน นี่ก็รอให้มันทำการดาวน์โหลดนะครับ ให้มันดาวน์โหลดเรียบร้อยนะฮะรอเราดาวน์โหลดเรียบร้อย แล้วเราก็จะติดตั้งมัน โอเค เราโหลดเรียบร้อยนะครับ เราก็เข้าไปทำการติดตั้ง นี้เราก็จะรอครับทำตามสเต็ปของการติดตั้งโปรแกรม XAMPP นะฮะ ตอนนี้เราก็รอนะให้มันติดตั้งให้เสร็จนะครับ ครับเมื่อทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะมาลองเข้านะตัว XAMPP ดูนะฮะซึ่งพอเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเปิดตัวเป็นเรียกเขาเรียกว่า Control Panel ของ XAMPP มานะฮะ ตัวนี้นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ XAMPP Control เราเปิดมานะครับ ตอนนี้ในตัว Web Server ของเราที่เป็น XAMPP นะฮะมันก็จะมีตัว Web Server Apache นะฮะมันเป็นโมดูล Apache นะครับเป็น MySQL ครับแล้วก็ตัว FileZilla นี่ก็คือเป็น เอฟ ที พี นะฮะก็จะมีหลาย ๆ ตัวที่เราที่เราจะเลือกเปิดคือตัว Apache ตัวเดียวครับเรากด Start ครับก็ Apache ก็จะทำงานนะฮะรอให้มันเป็นสีเขียว อพอเป็นสีเขียวนะครับ แสดงว่าตอนนี้ Web Server ของเราเนี่ยพร้อมที่จะใช้งานแล้ว เราลองมา test ดูนะครับ ก็คือเราเข้าไปที่ localhost นะครับ ครับ เราก็จะได้หน้าเว็บบอร์ดนะฮะที่อยู่ใน localhost ก็คืออันเนี้ยเป็น Web Server ของเรานะครับ ก็ในตัว Web Server ของเราเนี่ยสามารถที่จะรันนะครับ Database ได้นะครับ แล้วก็ support พี เอช พี แล้วก็ Perl นะครับ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยในการติดตั้งตัว Web Server นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาจัดการนะครับตัว Editor นะฮะซึ่งเราจะใช้ Visual Studio นะครับเป็นตัว Editor ในการเขียนโปรแกรมของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มติดตั้งของมันเลยนะครับ เราก็เหมือนกันครับไปค้นหาตัว VS Code นะครับ เราก็จะเข้าไปค้นหา VS Code กัน เราเลือกดาวน์โหลด กดดาวน์โหลด ก็จะเข้ามาที่ Visual Studio นะครับ ดาวน์โหลด Visual Studio นะครับ ซึ่ง support ทั้ง Mac Linux แล้วก็ Windows นะฮะเข้าไป ครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็เลือกครับตัวดาวน์โหลดโปรแกรมที่จะลงนะ ของเราเป็น Windows เราก็เลือก Windows ครับเราก็กดดาวน์โหลดได้เลย ก็ตอนนี้เราก็รอให้มันดาวน์โหลดโปรแกรมให้เสร็จ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดเข้าไป แล้วเราก็จะมี VS Code User Setup ตัวนี้นะครับ เราก็กดเปิด เราก็ทำตามขั้นตอนเลยนะครับ นี่เราอยากจะมีไอคอนบนเครื่องตรงเดสก์ท็อปเราก็กดนะครับไอคอนอ่า Visual Studio Code ก็จะมีอยู่ในเดสก์ท็อปด้วยครับในหน้าเดสก์ท็อปของเราเราก็กดไปนะครับ ติดตั้งนะครับ ก็รอทำการติดตั้งให้เสร็จนะครับ ครับเมื่อทำการติดตั้งนะครับ Visual Studio Code เสร็จนะครับ เราก็ทำการปิดโปรแกรมโดยอันนี้ก็คือเราต้องการปิดแล้วให้มันเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ เราก็เข้าไปปิด อันนี้ก็รอโปรแกรมมันรันขึ้นมานะครับ Visual Studio อันนี้โปรแกรมมันก็รันขึ้นมาแล้วนะครับ ครับสำหรับหน้าตาของ Visual Studio Code นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาสำหรับในการเขียนโปรแกรมนะฮะ ก็จะมีแถบเมนูด้านซ้ายมืออันนี้นะครับ ด้านขวาของจอนะครับ แล้วก็แถบบนนะครับ อันแรกนะครับ เราก็มาเปิดตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวแสดงนะครับโฟลเดอร์ที่อยู่ในโปรแกรมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการค้นหาคำที่อยู่ในโปรแกรมทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมี extension นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเข้า extension กันนะครับ